ชวนเพื่อนมาทานเฮ้ยเราสามารถชวนเพื่อนชวนเพื่อนมาทานได้ไหมอะหนูว่าได้นะ แต่ว่าหนูจะแบกไปยังไงเนี่ยแต่หนูต้องทำยังไง เขินอะ ไม่กล้าคุยอะ เดี๋ยวหนูจะชวนน้องๆมาห้องนี้แป๊บนึง โอ้ ลุกไม่ขึ้น เออ เฮ้ยมาว่า มาว่า ว่างไหม ว่างไหมว่างไหม มากินไอติมไหม เติมดีไหมกินไอติมวะพี่ไลฟ์อยู่นะ เฮ้ยมาว่า
สวัสดีค่ะ
คนอื่นอะ
ไม่มีคนเดียวเหรอ
ใช่พี่อยู่คนเดียว
เดี๋ยวหนูวาดได้ไหมฮะ
ได้ได้ได้เฮ้ยชวนคนอื่นมาก็ได้ชวนคนอื่นมาก็ได้ พี่มาลี ทุกคนได้ยินไหมแล้วแต่หนูมีช้อนเดียวอะ น้องก็ใช้ช้อนหนูอะ ให้หนูหนูแบกออกไปข้างนอกดีกว่าเขาทำอะไรกันอยู่อะเขาซ้อมกันอยู่หรือเปล่าดูห้องห้องกินข้าวดีกว่ามีใครบ้างเฮ้ยเต็มเลย มีใครอยากชิมไอติมไหมคะ
เดี๋ยวพี่มารีนจะชิมด้วย
อ่านี่นี่มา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 ช่วยช่วยอุ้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 ยขอบคุณค่ะ
อ่า นี่ฮะพี่มารีนชิมให้ดูหน่อย
มาลินชิมเลย
อ่าใช่ช้อนใช้ช้อนใช้ช้อน
อ่ามามารีวิวแต่ละรส
เดี๋ยวพี่เฟย์อะไรเนี่ยพี่เฟย์ชอบกินรสนี้เหรอ
เดี๋ยว ถือถือ
ใช่
แล้วทำไมถึงกินอ่ะ
ไม่ไม่รู้
โอ้ยมือสั่น
เออเนาะ
มารีนชอบเปล่าชอบชอบกินโยเกิร์ตเปล่า
ชอบพี่เฟย์
โอเค
รอเล่น โอเคค่ะ
ขโมยหน่อยนะ
อ่ะรีวิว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 
อร่อยมากเลย
เอ้ยกินเยอะๆเอ้ย <laughs> เร็วมากจริง
อร่อยมากเลย
เร็วลูกค้าดูอยู่ลูกค้าอยู่ดูดูอยู่
ลูกค้าซื้ออยู่เหรอคะ
ลูกค้าอยู่
ว้าย
บอกว่าลูก
อันนี้คือโยเกิร์ตกับชีส อุ้ย
ช่วย
spoil อันนี้คือ
ว่าเราได้นะว่าเราได้นะ
อันนี้คือ
เอาเถอะ
คารา
เหลือ
อันนี้คือคาราเมล
พี่เบย์กินไหมฮะ
กับพี่กินไปเยอะแล้วพี่เริ่มอิ่มแล้ว
นี่คือเยอะเหรอคะ
จริงเหรอ พี่อิ่มมากเลยอะ
อันนี้
ไม่ไหว
พี่มารินกินเยอะๆนะ
โอ๊ย
พี่มารินกินเยอะๆนะ
พี่เป้ชอบรสไหนมากกว่ากันคะ
พี่ชอบทั้งสองรสนะพี่ชอบรสนี้มากกว่า
ได้ค่ะ
อร่อยไหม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 
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
อร่อยไหมอร่อย
อันนี้คือ
เขินอะ
คาราเมล
อันนี้คาราเมลคอนเฟก
ถ้าพี่เป้แบ่งพวกหนูมันจะหมดนะคะ
เอาเลยเอาเลยพี่พี่คนเดียวอ้วนตายแน่เลยพี่ปังนี่มากินไหม
บ้าบอ แล้วทำไมพี่สั่งมาสองอันเลยอ่ะ
ได้กินเลยครับ
อันนี้ก็ได้อันไม่
ไม่เป็นไร
น่าซีดมาก
สวยแล้ว
อืมเราชอบอันนี้ต้องไปซื้อบ้าง
อืมเขาเคยกินแล้วอร่อย
ใช่
ตั้งกล้องอยู่
ล่าสุดให้หนูไลฟ์แล้วเหรอคะ ใช่ ได้งั้นเรามาไลฟ์แทนพี่เป้กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่รสนี้อร่อยมาก เป็นรสแบบว่าชีโยเกิร์ตชีสค่ะ พื้นเลอะหมดเลยอะอร่อยมากค่ะ
เฮ้ยรุ่นสี่ซ้อมกันอยู่ไหม
กินไหม
ใช่เขาส่งมา
อุ้ย
จริงเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนูได้สองอันอย่างละอันเดี๋ยว
อร่อยอ่ะ
ชวนใครมากินอีกดี
พี่แอมไปไหม
พี่แอลกินไหม
มาแล้วฉันรอคำนี้อยู่นานมาก เอ้า สวัสดีค่ะ
น้องแอลจองอยู่นะ ใครจะกินไหม
พี่เป้สวยจัง เสียงสั่น
มารีนแกเขินเบอร์แล้ว
เขินเว้ย
เอ้ยแต่ว่าอันนี้เป็น
เอ้ย
ที่ปันนี่
น่าก็ของพี่อุ้ยขอโทษค่ะพี่ไม่นะเมื่อกี้ไม่ใช่คือของพี่มันมืดไงรูปตอนนั้น
อ๋อ ถ่ายใหม่เปล่า
อุ้ย เดี๋ยวสิ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะพี่ใหม่
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
เรียกเรียกคนอื่นมาได้ไหม หนูไม่กล้า
บอกเรียกทั้งรุ่นทำไมอ่ะทั้งรุ่นมานั่งกิน
นี่มอโต้นะคะมอโต้
คือห้องซ้อมค่ะ
วันนี้ไม่มีซ้อมกันเหรอคะ
มีค่ะแต่ครูนะไม่มา มีโอกาสที่จะ
นี่ก็รอโอกาสอยู่แล้ว
อ้าวหนูจริงๆนี่มันจะเกินเกินจะครึ่งจะครึ่งชั่วโมงแล้วคุยไหมคะหนูว่ายกยกใจไปเลย
นี่มันมอโต้นี่นะ
นี่
รีวิวรีวิวไม่ไม่ไม่เห็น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 เข้ามาได้
อันนี้คือน้องริง
ใช่ ชิมรสนี้อันนี้ก็อร่อยพี่ไม่เคยกินเหมือนกันอร่อย
สีน้องเหมือนกันเลย น่ากลัว
อืม อ่ะรีวิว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 
คือมันแบบ
โมเน่มากิน
นี่โมนี่มันนี่ค่ะ
มีใครมีหนังยางไหม
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ที่แบบถูกใจของลูกค้า
คือนะลูก
อะไรของเธอ
กินไหม
อันนี้อร่อย
โอ้ยตักยาก
มอโต้
กินเนี่ยชีสก้อนใหญ่มากตักมัน
อยากกดสั่งเลยอ่ะ
หืม
พี่เป็นลูกกินน้ำบอกให้
อร่อยมากกระลอมกระหล่อมสุด
คอนเสิร์ตอร่อยแต่ว่าฉันจอย
ๆแต่ว่าอร่อยทุกรสเพราะนี่คือโมโต้ ไม่พูดได้ปะวะพูดสิพูดได้ปะไม่รู้อ่ะ ไม่เป็นไร เจลลี่ให้พี่พี่โมโต้สักมีม ให้พี่พี่โมโต้ ซินดี้ขอรีวิวภาษาจีน
อาจารย์มา นี่ไง冰淇淋อ่ะ
冰淇淋
我喜欢冰淇淋
เร็วซินดี้好吃吗？好吃吗？
很好吃
很好吃啊。
你你你喜欢哪个？
我喜欢这个。
这个
我想想
เขินนั้นไม่ไม่กล้าไลฟ์คนเดียวเขาบอกมารินอยู่กับห้องเลยลูก ทุกคนจะหมดแล้ว
หนูบอกแล้ว
ไม่เป็นไรกินเลย
ไม่นะเดี๋ยวหมด
กินอีกได้นะเอา
ขอบคุณนะคะพี่เฟรม
กินได้ก็กรอกปาก อยากเล่นค่ะอยากเล่น
ค่ะกินค่ะ
อืม
เป็นเด็กเรียบร้อยจัง
อืม พอเถอะค่ะ คือค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ไปละเขินขอเอารถนี้กลับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาอีกกระปุกมาให้
ไม่เป็นไรค่ะเอากลับเลย
เอ้ยใครมาเอากระปุกที่ห้องก็ได้นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ที่ห้องที่ไหนนี่ ไม่ใช่ มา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 ใครก็ได้ใครก็ได้ เย่ เขินอะไม่เคยคุยกับรุ่นซีขนาดนี้เลยทุกคน แล้วก็ขอบคุณทางโมโต้มากๆนะคะ ที่แบบว่าส่งไอติมมาให้ทานนะคะ ก็ enjoy กันมากๆ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.